นกเล็กเล็กนกเล็กเล็กนกเล็กเล็กร้องเพลงบนต้นไม้ ฟังสิ ฟังสิ ฟังสิเสียงเพลง จิบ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 แล้วก็จิบจิบจิบ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูจ๋านะคะ อ้าววันนี้มาเจอกับคุณครูจ๋าในหน่วยนกน้อยเริงร่านะคะวันนี้คุณครูจะมาพูดถึงที่อยู่อาศัยของนก นกอาศัยอยู่ตรงไหนลูก นักเรียนลองคิดสิ นกอาศัยอยู่บนต้นไม้ แล้วก็อะไรอีกลูก อาศัยอยู่ที่ไหนคะ อาศัยอยู่บนหลังคาบ้านโอ้ ได้นะคะแล้วอาศัยอยู่ในอะไรคะ ในอะไร ในรัง ในรังก็จะมี ลูกนกนะคะ นกจะมีลูกนกมีพ่อนกได้ไหม ได้มีแม่นกได้ไหม ได้แล้วก็มีลูกนกนักเรียนคงจะเคยเห็นนะคะ ลูกนก จะมีแม่แม่จะต้องออกไปหาอาหารมาให้ลูกนกกินใช่ไหมลูก นกสมมติว่าตอนกลางคืน นกก็จะนอนหลับไหม นอนนะคะนกก็นอนหลับเหมือนกันแต่มีบางชนิดเท่านั้นที่นกไม่นอนหลับตอนกลางคืนนะคะ แล้วเวลาที่แม่ออกไปหาอาหารนกจะอยู่กับใครรู้ไหมคะ นกก็อยู่ในรังนั่นแหละรอแม่เวลาหิว รู้ไหมว่าลูกนกทำยังไง ลูกนกก็จะร้องแล้วก็จะอ้าปากรอแม่เอาอาหารมาป้อน แล้ววันนี้คุณครูจ๋าจะพาไปชมคลิป นกน้อย ไปชมกันเลยค่ะ
เด็กๆไปรู้จักที่อยู่อาศัยของนกนะคะ นกเขาก็จะอาศัยอยู่ที่ไหนคะ เด็กๆต้องรู้แล้วแน่ๆเลย นกก็อาศัยอยู่ในรังใช่ไหมคะ นกแต่ละชนิดก็จะมีที่อาศัยนะคะ แตกต่างกัน อย่างนกที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะ เขาก็จะบินไปเก็บเศษหญ้าไปเก็บเศษใบไม้นะคะ เอามา ต่อเรียงกัน ด้วยกรรมวิธีทางธรรมชาติของนกนะคะ ให้เป็นรัง สามารถเข้าไปอยู่อาศัยได้ เป็นยังไงล่ะคะ นกเก่งใช่ไหมล่ะคะ จากใบไม้ใบหญ้านะคะ สามารถนำมาทำเป็นรัง แล้วก็อยู่อาศัยได้ ไม่เท่านั้นนะคะ ยังออกไข่แล้วก็ ฟักลูกน้อยออกมานะคะ เป็นลูกน้อย ลูกนกน้อยกำลังอ้าปากเลย รออาหารจากคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็จะบิน แม่นกก็จะบินไปหาอาหารแล้วก็เอามาหย่อนใส่ในปากของลูกนกนะคะ ส่วนนกบางชนิดก็จะ อยู่ที่โพรงไม้ อย่างตัวนี้นะคะ น่าจะเป็นนกเงือกนะคะ เขาก็จะอาศัยอยู่ตามต้นไม้หรือว่าโพรงไม้ต่างๆนะคะ เราไปดูต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ นกเค้าแมวนะคะ เขาพรางตัวได้ด้วยนะคะ เด็กๆ จะคล้ายๆกับต้นไม้เลยไหมคะ เห็นไหมคะ เขาก็อาศัยอยู่ในโพรงไม้นะคะ เขาอะพรางตัวได้คล้ายๆกับต้นไม้เลยเห็นไหมคะ ถ้ากลางคืนเนี่ยเราต้องมองไม่ออกแน่ๆเลยว่าตัวอันไหนเป็นต้นไม้อันไหนเป็นนกนะคะ ต่อไปนะคะ นกกระยางก็อยู่ที่หนองน้ำเด็กๆเคยผ่านไปตามทุ่งนานะคะ ก็จะมี นกกระยางเดินขายาวๆนี่นะคะ แถวบ้านเรายังมีอยู่นะคะ ยังมีอยู่ให้เห็น แถวบ้านแพ้วก็จะมีนะคะ นกกระยางก็จะอาศัยอยู่ในหนองน้ำนะคะ หาอาหารอยู่ในหนองน้ำนี่แหละค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนกที่เขาเลี้ยงกันตามบ้าน ก็อาศัยอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ อยู่ในกรงนั่นเองค่ะ น่าสงสารอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่านกที่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่แรกเนี่ย เขาจะหาอาหารเองไม่เป็น ถ้าเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเลย หรือว่าตัวเล็กๆ เขาจะหาอาหารเองไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยู่ในกรงเนี่ย ก็จะมี มนุษย์ มีผู้คน มีผู้ที่เลี้ยงเขานะคะนำอาหารให้เขารับประทานนะคะ เพราะเขา
หลังจากที่นักเรียนชมคลิปจบไปแล้ว คุณครูก็จะมาบอกให้นักเรียนทำใบงาน นักเรียนอย่าลืมทำใบงานส่งคุณครูนะคะ สัปดาห์นี้ คุณครูก็จะจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย